สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันนะครับที่มาพบผมนะครับผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของฮาลาลนะฮะ แต่เรื่องที่ผมจะพูดนี้เนี่ยผมเห็นเอกสารสำคัญมานะครับซึ่งออกโดยหน่วยงานราชการกรมการปกครองของประเทศไทยผมเห็นแล้วผมอยากจะร้องไห้ฮะเพราะว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ยบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยมันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากจริงๆมันกำลังจะบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ใต้อานัตของอิสลามแล้วในกรมการปกครองเองนะมีหน่วยงานที่สังกัด ศาสนาอิสลามอยู่ด้วยในเอกสารฉบับนี้นะครับเป็นเอกสารทางราชการมีการให้โควต้านักศึกษาอิสลามเป็นพิเศษได้โควต้าเข้าเรียนชั้นมหาวิทยาลัยของประเทศไทยและยังได้ทุนการศึกษาอีกมากมายนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับเนี่ยเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมลองดูเอกสารกันนะครับเห็นแล้วผมใจวิววิวอ่ะผมสงสารคนไทยทั้งแผ่นดินครับที่ต้องใช้เงินภาษีจากคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเพื่อไปให้โควต้าชาวมุสลิมโดยการปกครองของประเทศไทยเป็นคนออกเอกสารฉบับนี้ยังไงท่านผู้ชมลองดูด้วยกันเองนะครับ ขอบคุณครับ